กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ วันนี้ผมลงทีเดียวสามคลิปเลยถือว่า ถือว่าหนักอยู่ครับสำหรับผมเพราะว่า ต้องคิดต้องคำนวณ ต้องหาตัวเทียบชนนะฮะ เอ่ออย่างคลิปก่อนที่ผมลงไว้นะฮะ คลิปก่อนที่ผมลงไว้นะฮะ เนี่ยฮะหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองชนนะครับ ชนนี่ถือว่าเด่นนะครับนี่ถือว่าเด่นนะครับ ถือว่าเด่นแล้ววิ่งตัวเดียวแปด สายรูดเจ็ดแปด แล้วก็แปดเก้า เก้านี่ตัดทิ้งไปเลยครับดับล่าง ถ้าดับอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ชนสูตรนี้อีกนะฮะคือตัวชนนี่ เอ่อ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่กด ซับสไครบ์ นะครับที่ติดตามนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้ารักถ้าชอบกันก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับ สูตรนี้นะฮะชนเด่นอยู่ที่ หนึ่ง สองกับเจ็ด แปดนะครับ แล้วอีกสูตรหนึ่งก็เด่นสาม เด่นสี่อีกสูตรหนึ่งก็เด่นสอง นะครับถ้าจะว่าไปแล้วนี่ตอนนี้เนี่ยล่างเนี่ยเด่นสุดก็คือเลขสองนะครับ เด่นสุดคือเลขสองนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็มีครับนี่ก็มีครับ นี่ก็มีครับปัจจิโตคือลายแท้ นี่นะครับเด่นนะครับ สามแปด สี่แปด อันนี้ก็ลองลองไว้ครับ เอ่อเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับผมครับพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอ่อเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ที่ชนนะครับ ที่ชนเด่นเนี่ยนะฮะมีสี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับที่ชนครับผม ตัวรองก็เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ แล้วก็ เจ็ดสองแปดสองนี่คือตัวรองนะครับ อันนี้คือชนเด่นนะครับชนเด่นมีอยู่หกชุดครับผม ชนเด่นมีอยู่หกชุด ครับผม ครับ กับขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับที่เข้ามารับชมนะครับเนาะกับขอบพระคุณพี่น้องที่กด Subscribe ที่ติดตามนะครับ ก็ฝากกด Subscribe นะครับผมติดตามกันไปครับผมครับผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับ